เคสพยาบาล Switzerland ที่ทำการรักษาด้วยโปรแกรม Mass Surgery และวันนั้นเสียงพังผืดดังแค่ไหน ลองฟังดูค่ะ
โอ้โห my god อื้อหือ
อันนี้ก็คือไม่เจ็บใช่ไหมเนี่ยที่
ไม่เจ็บค่ะแต่ว่าอืมมันมันไง
มันมันใช่ไหมไม่มีเลือดสักหยดเลยนะผู้ช่วยเห็นเลือดไหมลูก
อืม ต่างมาก
ไม่เห็นเลยค่ะ
ที่ลองก็คือไม่เจ็บนะคือมันไปกับคุณหมอ
โอ้เลิศมันต่างจาก subcision ไหม
อืม ต่างมากต่างเยอะมาก subcision มันจะเสียงดังตึกตึกตึกเบาๆเนาะแต่นี่คือแบบโอ้ยร้อยเท่าเลย โอ้โห my god อืม
ผู้ช่วยได้ยินไหมลูก
ได้ยินชัดมากค่ะ
ต่างมาก
ผู้ช่วยเขาก็ได้ยินนะเราไม่ได้ยินกันสองคนนะ
อืม
และถ้าไม่มีใครเข้าไปตัดอ่ะมันจะเด้งได้ยังไงพลังงานเลเซอร์มันลงแนวดิ่งมันตัดพังผืดไม่ได้นะ
อืม อืม
หลังจากนั้นผลงานเป็นอย่างไร ลองดูค่ะ และเคสนี้ผ่านการรักษาเคยทำ subcision หก ครั้งก็สู้มาแล้ว ไปสู้ต่อด้วยการทำ microneedle หลังจากนั้นก็ไปสู้ด้วย e-matrix หลังจากนั้นไปรักษาด้วย pico เลือดสาดเลย ทั้งหมดทั้งมวลที่สู้มาเป็น สิบยี่สิบ รอบ คุณจีบอกว่าเหมือนเดิม ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของผิวใหม่พยาบาล Switzerland คนนี้ ถ้าใครมีปัญหาคล้ายคุณจี หรือบางคนเป็นหนักกว่าคุณจี ลองคอมเมนต์กันมานะคะ